สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หอนาฬิกาเชียงรายนะครับ ในเวลาสามทุ่มนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวมารอดูหอนาฬิกาชมแสงสีเสียง แห่งนี้เยอะขนาดเลยครับทุกคน ไปดู ดูหนังเหรอ มานั่งยืนรอเลยฮะแต่ยืนพอ เนี่ย โอ้ นี่บรรยากาศครับ ดูสนดูสะพายทุกคนดูดูดูเหรอ โอ้เรายืนรอรอ นี่ต่างชาติ ก็ไม่เอวกันเยอะเลย ต่างประเทศก็มีนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยเยอะเลยนะครับ เอ่อมาชมกันเยอะนะครับ เอาล่ะ ยืนรอเลยนะครับ เนี่ย โอ้ เนี่ย ไอ้ต่างชาติเป็นธรรมดานะครับ เนี่ยทุกคน นี่คือบรรยากาศสดๆเลยนะครับ โอเค ต่อไปเป็นเพลงเชียงรายล้ำลึกนะครับ ก็จะเพลงปิดท้ายตลอดเลยนะครับ เพลงนี้ โอ้แสงสีเสียงสวยขนาด เนี่ยมีกี่สีทุกคนก็ลองดูแล้วกันเนอะ นะครับ อืม อืม สวยขนาดเลยทุกคน นักท่องเที่ยวลองตอนนี้เปิดประดับแสง สวยนะครับนะฮะต้อนรับ ตลอดสายเลยครับ เป็นโคมไฟโคม นี่ฮะโอ้โห เราเรียกตะขาบชึ่งเลยฮะ นี่ฮะ นี่คือบรรยากาศนะครับ ใช้ให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันว่า อ่าเชียงรายนะครับเป็นเมืองน่าแอ่วนะครับนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ชอบ มากๆกับบรรยากาศแห่งนี้นะครับ ใครมีโอกาสก็มาแอ่วกันได้เลยนะครับหอนาฬิกาเชียงรายเนี่ย จะงามมากๆเลย นี่นักเที่ยวต่างชาตินะเรามายืนรอ นักขนาดเลย แต่ตอนพูดก็มีนะครับ รอรอบเลยนะฮะ เนี่ยทุกคน อืม แล้วพูดก็มีนะครับ อืม อืม เนี่ยบรรยากาศครับ อื สวยมาก สวยมาก มีโอกาสมาแอ่วกันครับเน้อนะครับ แล้วมาถ่ายรูปถ่ายแสงสีเสียงที่นี่ได้นะครับ